พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่าสิ่งที่ บังไม่ให้เราเห็น ความไม่เที่ยง คือสันตติความต่อเนื่อง สิ่งที่บังไม่ให้เห็นทุกขัง ก็คือการเปลี่ยนอิริยาบถ สิ่งที่บังไม่ให้เห็น อนัตตา คือความเป็นก้อน ของ สิ่งซึ่ง เป็นที่รวมของ เหตุปัจจัย ต่างๆ งั้นเราก็เริ่ม เห็นอนิจจัง เมื่อเรา มาสังเกตความเกิดดับเกิดดับเกิดดับ เพื่อจะ ได้ผลจากการเห็นแต่ความต่อเนื่อง คือสันตติ ทุกขัง ก็เห็นได้โดยการ ไม่เปลี่ยนอิริยาบถ แต่คำว่าอิริยาบถที่นี่หมายหมายได้หมายถึงอิริยาบถของกายอย่างเดียว หมายถึงจิตใจ เมื่อเจอทุกข์ ก็อยู่ตรงนั้น ดูทุกข์ ให้เรียนรู้จากทุกข์ให้เห็น สมุทัยที่อยู่เบื้องหลังทุกข์ ถ้าเราหลบทุกข์ หนีทุกข์ เราไม่เห็นทุกข์ ส่วนอนัตตา ท่านให้เราฝึก แยกแยะ ให้ดูสิ่งที่ดูเป็นก้อนเป็น สิ่งเดียว ว่าเป็น ที่รวมของหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างเช่นเรานั่งอยู่ที่นี่ กายที่เรา ใช้นั่งนี่แหละ ท่านให้เราพิจารณาให้เห็น เป็นธาตุ เป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมธาตุไฟ ธาตุดิน หมายถึงของแข็ง สิ่งที่กินเนื้อที่ อย่าง <coughs> ในร่างกายส่วน ที่ แข็งที่จับได้อย่าง เช่น เกสา โลมา นาขาตันตาตะโจ ผมขน เล็บฟันหนัง เนี่ยมันเป็น ธาตุดิน กระดูก ขาธาตุดิน ดูสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาคารนี้ เช่นฝาเช่นหน้าต่างเช่นพื้น จะมีลักษณะแข็ง จับได้ มันกินเนื้อที่ นั่นคือธาตุดิน ร่างกายที่นั่งอยู่ตรงนี้ นี่ถ้าเรารู้สึกการ สัมผัสของพื้น ก็ผ่านกายส่วนที่เป็นธาตุดิน ธาตุดินที่ปรากฏในกายเราก็ธาตุดินนอกกายเรา ก็อันหนึ่งอันเดียวกัน น้ำสิ่งที่มัน ไหลอยู่ในร่างกายสิ่งที่ <coughs> เป็น น้ำ อยู่ในอวัยวะต่างๆนี่ก็เป็นธาตุน้ำ น้ำเลือด อันนี้ก็ชัดที่สุด น้ำลาย น้ำมูก น้ำ <coughs> น้ำดี น้ำใน อวัยวะ ต่างๆน้ำเฉพาะอวัยวะต่างๆน้ำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะ เขาเป็นสักแต่ว่าธาตุ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำในกายเราธาตุน้ำนอกกายเราก็ไม่แตกต่างกันอะไร น้ำในลำธาร น้ำในทะเลน้ำฝนน้ำ น้ำค้าง น้ำทั้งหลายทั้งปวงมีความเป็นธาตุน้ำของมัน ส่วนในกายเราก็ไม่มีความแตกต่างจากส่วนนอกกายเรา เรียกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ลม มันก็มีลมหายใจเข้าลมหายใจออก แต่ละเอียดกว่านั้นก็ลมปราณ นั่นก็มีลมตีขึ้น ลมตีลงอยู่ในร่างกาย ลมที่พัดไปพัดมาใน อากาศ กับลมที่อยู่ในตัวเรา ก็ไม่แตกต่างกัน ยังเป็นธาตุลม เหมือนเหมือนกัน ไฟคือ อุณหภูมิของร่างกาย ธาตุไฟ ร่างกายนี่มัน อาการร้อนอาการ อุ่นอาการหนาว นี่เป็นเรื่องของ ธาตุไฟ ธาตุไฟ มีหน้าที่เผา เผาอาหาร ความร้อนความเย็นความเย็น พลังเผาภายในจิตใจเรา มันก็ไม่ต่างกับไฟนอกตัวเรา อุณหภูมิความร้อนความเย็น ภายนอก ไฟ ไฟเผา นั่นเผานี่ไฟ นอกไฟใน ไฟในร่างกายเราไฟในธรรมชาติ อันเดียวกันธรรมชาติอันเดียวกัน นี่คนเรายึดมั่นถือมั่น ในกายว่าเราว่าของเรา มากเหลือเกิน ใครชมร่างกายเรา ดีใจทั้งวัน ใครตำหนิร่างกายเรา ทุกข์ใจทั้งวัน เราให้ความสำคัญกับมันมากเหลือเกิน แต่ถ้าเรา ดูอย่างแยกแยะดูส่วนประกอบ ดูเป็นธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เราจะได้ ถอดถอน ความยึดมั่นถือมั่นว่าเราว่าของเรา ได้จิตใจก็จะ <coughs> เกิดความ มั่นคงหนักแน่นไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวต่อร่างกายตัวเอง ร่างกายคนอื่น มันสักแต่ว่าธาตุ ตามธรรมชาติ เรายืมธาตุ สี่มาใช้ในการบริหารชีวิต พอเรา ถึงวัน สิ้นชีวิต ธาตุลม ก็ดับก่อน ที่สองคือ ธาตุไฟ ร่างกายค่อยๆเย็นลง เย็นลงเย็นลง ธาตุน้ำ ต่อไป ค่อยๆเหือดแห้งไป สุดท้ายเหลือแต่ธาตุดิน ธาตุดินยังเหลืออยู่ มันก็ถูกเผา มันก็ไม่มีอะไร ธาตุดินก็ หายไปอยู่ในอากาศ เป็น <coughs> อนุเล็กๆมองไม่เห็น แต่ระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราต้องการใช้ ร่างกายนี้ เพื่อเป็น ภาชนะของธรรม เป็นพาหนะนำไปสู่ธรรม เป็นภาชนะของธรรม เราต้องดูแล ไม่หลงไหลกับมัน แต่จะประมาท จะไม่เอาใจใส่เลยก็ไม่ได้ ที่ในเบื้องต้นของการภาวนา ก่อนที่จะ น้อมจิตไปสู่ลมหายใจ อาจจะได้ พิจารณา กาย ว่าเป็น ธาตุ ธาตุดินอย่างไรธาตุน้ำอย่างไรธาตุลมอย่างไรธาตุไฟอย่างไร เป็นวิธี ระงับ ความฟุ้งซ่าน ที่เตรียมจิตเพื่อเข้าสู่สมาธิ ไม่นั้นเราก็พิจารณา เกสา โลมานาขาตันตาทัจโจ นี่กายที่เรามองเห็นที่เราหลงไหล ก็สักแต่ว่า ผม มันคืออะไร ผมมันเที่ยงหรือไม่เที่ยง มันอยู่ใต้การบังคับบัญชาหรือไม่ ผมนี่ไม่ ไม่ซักไม่ดูแลจะสวยไหม จะหอมไหม ธรรมชาติแต่ปล่อยไป มันก็ไม่ ไม่สะอาดมันก็ไม่หอม มันมันสะอาดได้มันหอมได้เพราะเราฝืนธรรมชาติของมัน ให้ดูทีละข้อ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง พยายามดูส่วนที่ ไม่สวย มองยังไงมันจึงจะไม่สวย พอเรามันไม่ใช่จะ ล้างสมองพยายามเห็นสิ่งที่มันสวยให้มันไม่สวยจนได้ ธรรมชาติมันไม่สวยอยู่แล้วแต่เราไม่ค่อยจะยอมรับ แต่ถ้าจิตใจน้อมไปดูไปรู้ไปเห็น จิตก็จะเย็นลง มันจะเกิดความสลดสังเวชในความยึดมั่นถือมั่นว่าเราว่าของเรา นี่จะน้อมจิตไปอยู่กับลมหายใจต่อไป มันก็จะง่ายขึ้นสติ มันก็จะคมชัด มีสติมีสัมปชัญญะมีอาตาปิความเพียรเผากิเลส สามข้อนี้เนี่ยเป็นที่ พึ่งในการภาวนาต่อไป